สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ ค่ำวานนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดแสดงระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2566 เนื่องในปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 71 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคม 2566 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงฟื้นฟูอนุรักษ์และส่งเสริมโขนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบทอดศิลปะอันทรงคุณค่าของชาติให้คงอยู่ โขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำยึดแนวบทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจับตอนตั้งแต่หลังจากที่กุมภกรรณทำศึกโมกขศักดิ์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จจึงคิดหาวิธีทำกลศึกนิมิตกายลงไปใต้น้ำทำพิธีทดน้ำนอนขวางแม่น้ำไว้เพื่อขัดขวางกองทัพพระราม การแสดงครั้งนี้ได้รวบรวมองค์ความรู้จากครูผู้เชี่ยวชาญทั้งโขนละครดนตรีคีตศิลป์นาฏศิลป์ผู้แสดงเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่ฝึกซ้อมจนมีฝีมือร่ายรำงดงามถูกต้องมีความประณีตสวยงามของเครื่องแต่งกายและความพิเศษของฉากที่ยิ่งใหญ่ผสมผสานเทคนิคสมัยใหม่ทำให้เกิดอรรถรสในการชม เวลา 8:50 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงเป็นประธานในงานบูชาครูผู้เป็นที่รักและยินดี 100 ปีคุณครูรตีวิเศษสุรการซึ่งคณะศิษย์คุณครูรตีวิเศษสุรการและชมรมดนตรีไทยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเนื่องในวาระครบรอบ 100 ปีชาตกาลคุณครูรตีวิเศษสุรการ คุณครูรตีวิเศษสุรการเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดแนวคิดและแบบแผนปฏิบัติว่าด้วยการบรรเลงเครื่องสายไทยโดยเฉพาะจะเข้จากบุรพาจารย์ผู้มีชื่อเสียงด้านการบรรเลงเครื่องสายไทยแห่งราชสำนักพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหลายท่านระหว่างรับราชการที่กรมประชาสัมพันธ์ได้สร้างสรรค์ผลงานการบรรเลงไว้มากมายทั้งการบรรเลงตามแบบแผนดั้งเดิมการผสมวงรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าสังคีตสัมพันธ์รวมถึงการบรรเลงเดี่ยวจะเข้ร่วมกับวงดนตรีเครื่องลมไม้ตะวันตกและเป็นผู้ริเริ่มนำเครื่องดนตรีไทยบรรเลงร่วมกับวงดนตรีสากล โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศการประกวดเดี่ยวจะเข้ระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่คณะกรรมการจัดงานผู้บริหารและผู้มีอุปการะคุณ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงอาทิโหมโรงมะลิเลื้อยและบูชาครูโดยวงมโหรีอาจารย์นิสิตปัจจุบันและนิสิตเก่าชมรมดนตรีไทยสโมสรนิสิตจุฬาเพลงวิลันดาโอดเถาออกเดี่ยวสารถี3ชั้นโดยวงมโหรีรวมศิษย์คุณครูรตีวิเศษสุรการและจะเข้หมู่รวมศิษย์คุณครูรตีวิเศษสุรการเพลงแสนสุดสวาทเถาโดยวงเครื่องสายผสมปี่พาทย์ไม้นวมนิสิตเก่าคณะครุศาสตร์จุฬาซึ่งรายได้จากการจัดงานหลังหักค่าใช้จ่ายจะนำสมทบทุนในนามคุณครูรตีวิเศษสุรการเพื่อจัดกิจกรรมเรียนรู้ทางด้านดนตรีของชมรมดนตรีไทยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการไปติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแห้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ก่อสร้างโครงการพัฒนาลุ่มน้ำแม่น้ำจันทบุรีเมื่อปี 2531 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกผลไม้ในเขตอำเภอต่างๆที่ขาดแคลนน้ำช่วงหน้าแล้ง มีสำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณก่อสร้างถนนเข้าหัวงานงานรางระบายน้ำที่ทำการและบ้านพักเจาะบ่อบาดาลพร้อมเครื่องสูบน้ำและขยายเขตไฟฟ้าซึ่งดำเนินการเสร็จแล้วปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างทำนบดินและสปริเวย์เมื่อแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรตำบลพริ้ว 3,972 ไร่ และตำบลตะปอนอำเภอขลุง 328 ไร่ ช่วยเหลือด้านอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรกว่า 700 ครัวเรือน ทั้งยังช่วยเพิ่มผลผลิตผลไม้ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำสร้างรายได้เสริม ส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันหนึ่งช่วงเช้าวันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีมหากุศลประจำปี 2566 ณ วัดเทพประธานอธิพรอำเภอสอยดาวเพื่อสมทบทุนจัดตั้งกองทุนสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาโดยมีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดสร้างร่วมพิธี